เคยเห็นเดอะฮักไหม
เดอะฮักอ่า
ยกถังทุ่มเลยตุ้ม
พุ่ม
ตุ้ม พอทุบมันร้อนเสร็จถังอยู่หัวมันกระโดดทั้งถังเลย
วายนอเซเว่น
ไปนอตเซเว่นไม้
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แต่แค่แค่เขามาติดเฉยๆ
อ่า
ใช่ป่ะ
ครับ
อย่างอย่างพวกนี้เราให้ยอดคือว่าให้คุม
อืม
เวลาเราไปศาลหรือว่าไปไหนใช่ป่ะมันถาม
อ่าฮะ ก็คือให้ดูแลแทนเราอืม
อ่า
แต่นอกนั้นทำหมด
ใช่
คานเข้าโรงเรียนก็คานเข้าโรงเรียนไปเลย
ใช่ ใช่
เวลาที่พี่มงสั่งเนี่ยมันต้องมันต้องเป็นมันต้องทำตัวยังไงที่มงถึงต้องสั่งมันแบบนั้นนะ
คืออย่างว่า นับยอดเสียงไม่ดังแอบข้างมั่ง
อ่า อ่ามันก็เลยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมอะตีหัว
โค้งไปตี
เออไปตีหัวซามูไรของทิดมงนะครับเหตุการณ์นี้ก็ขอโทษด้วยนะครับผู้ที่โดนกระทำก็ก็ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันมันสุดวิสัยจริงๆนะครับเพราะถ้าไม่ถ้ามันทำทำเราก่อนนะครับผมแต่วันนั้นอะทิดมงออกโรงพยาบาล
ใช่ ใช่
<laughs> ผมเล่าไปแล้ว
แต่ผมต้องฟังด้วยนะเหตุผล
อ่ะเอาวันนี้เอาเอาเรื่องผมเลยดีกว่าเอาเรื่องผมเลยดีกว่าวันนั้นอะทิดมงออกโรงพยาบาลเพราะว่ามีชื่อออกโรงพยาบาลว่าเพราะเป็นเพราะเป็นอะไรฮะทิดมงต้องออกโรงพยาบาล
อ๋อเป็นแผลข้างเหล็กผมใส่เหล็กข้างนี้
อ๋อซึ่งซึ่งขาเนี่ยใส่เหล็กอยู่เนื่องจากสาเหตุ
ใช่ครับ รถล้ม
รถล้มหมอนัดวันก็ต้องออก
ใช่ครับ
อ่านะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะแต่ผมมองว่าวันนี้ทิดมงไม่อยู่ผมก็เลยเล่นวันนี้เลยอ่ะแล้วเล่าให้ผมฟังหน่อยพอ
ใช่
ออกโรงพยาบาลปุ๊บพอกลับมามีคนเล่าให้ฟังว่า
โค้กไปตีหัว เด็กในบ้านถามว่าเรื่องอะไรก็ไม่มีใครบอกถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
ผมไปเรียกคนที่อยู่กับโค้กมา
อืมบ้านผม
อ่าถามว่าเรื่องอะไร
ครับ
แต่ผมจำไม่ได้หรอกว่ามันเป็นที่หัวหรืออะไรนั่นนะคือ
อ่ะ ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยที่โดนที่โดนซามูเอ่อโดนยอดบ้าของที่มงกระทืบแหละเนื่องจากสาเหตุที่ว่าสั่งคุมโปงแล้วเพื่อนผมเนี่ยมันเป็นคู่ดีเป็นคู่ดีผมเข้าไปพร้อมกันโดนคดีจำหน่าย
อืม ไม่ดี
แล้วมันห่มผ้าแล้วมันผ้ามันรู้สึกว่าผ้ามันสั้นแล้วหัวมันโผล่
ไม่มิด
ผ้าห่มไม่มิดซึ่งกติกาเนี่ยในการห่มผ้าของสถานพินิจเนี่ยถ้าห่มผ้าห่มคอหลังคุมโปงเนี่ยเก็บขาเก็บหัวเก็บให้หมด
เก็บคองอเข่าเนี่ย
ให้อยู่ในผ้าห่ม
ใช่อยู่ที่ผ้าห่ม
ถ้าใครหลุดพ้นมาเนี่ยก็คือว่าโดนย่ำอย่างที่ที่มงเคยทำก็คือว่าย่ำหัวแล้วย่ำจนกว่ากูจะพอใจอะ
ใช่ ใช่ อ่า
ถูกไหมแต่ทีนี้ว่าเพื่อนผมคนนี้ไปประสบอุบัติเหตุมาทำให้หัวเขาบุบเอ่อแล้วมึงโดนกระทืบมึงโดนเรื่องอะไรมันบอกว่ามันแอบดูว่าทำอะไรกัน
ใช่ อ่า
ซึ่งมันมีเสียงตุ้งตังตุ้งตังไงก็คือว่ามันไม่รู้แล้วจังหวะว่า คนที่ผมตีเนี่ยเขาเห็นนี่เปิดผ้ามาก็เลยไปย่ำ
แง้มแง้ม
พอเขาเล่าให้ที่มงว่าอะไรฟังว่าอะไร
บอกว่าเนี่ยโดนกระทืบ นี่ว่าแล้วหัวผมไม่ดี
ครับ
เอาถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะหัวไม่ดีเขาเปิดหัวให้ดู
ครับ อ่า
เราก็ด่าไอ้คนที่กระทืบอ่ะโคกตีไปแล้วนะ
อ่า
มึงไม่ดูอ่ะไอ้ว่าเราก็ด่ามันมันโดนซ้ำ
อืมไปโดนซ้ำอีกเหรอ
อืม
ทิดมงซ้ำเหรอ
ซ้ำทีนี้มันไม่ไม่ใช่ผมคนเดียว
อืม
ปู่แฝงด้วย
โอ้โห
ปู่แฝงเตะเตะแบบปิวอ่ะบอก
ซึ่งผมไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย
ถ้าเกิดโคกอยู่ผมก็เรียกมาคุย
อ่าฮะ
ต่างคนต่างไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เพื่อนโคก
ครับ
อันนั้นลูกลูกน้องผม
ครับ
โคกก็รู้นิสัยผมผมต้องคุย
ครับ ครับ
ไม่คุยก่อนไม่ได้
อืม
แต่โคกอ่ะระแวงว่าผมจะ
ใช่เดี๋ยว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 ระแวงเรื่องอะไรเดี๋ยวจากเหตุการณ์เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้ที่มงเล่าดีกว่าไอ้เรื่องวันนั้นเอาเรื่องนี้ก่อน
อ่ะ
อ่ะ
อย่างโคกระแวงผมกลัวผมย่ำแต่จริงๆแล้วผมอ่ะมีเหตุผล
ครับ อืม
คือว่าไม่ผิดกูไม่ทำ
ครับ
ถึงมึงทำตีมันให้ตายเราไม่ผิด
อืม
ถูกไหม
ครับ
เพื่อนเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องช่วยเพื่อน
อืมเนี่ยนะแต่ผมว่าเพิ่งมารู้ว่าเนี่ยที่มงเขาเป็นคนนิสัยอย่างนี้จริงๆนะว่าเอาเหตุและผล
ถูกไหม ใช่
อาจจะแถวบ้านจะอะไรคือไว้ไว้ก่อน
ไว้ก่อน
อ่าถ้าผิดถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิดใช่ไหมฮะ
ใช่ เราเราเราให้เกียรติทุกคน
ครับ
แม้แต่แบบเด็กแบบไม่มีกินเด็กกะโหลก
อ่า
รู้ป่ะ
ครับ
รักผ้าให้ผมบางทีผมให้มาม่าเป็นลังนะ
อืม
เออ
เพราะเป็นการตอบแทนที่เขาทำดูแลเรา
ใช่ เราไม่ทำให้ฟรีเรามียาเส้นดูดมันก็ต้องมีเหมือนกู
ครับคลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอดโค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ทีนี้บอกโหแล้วเราโค้กมันจะรีบไปไหน
อ่า
ไม่คุยก่อนมึง
ครับ
แกก็รู้ว่านิสัยเราเป็นอย่างนี้ประเด็นคือว่าโค้กระแวง
อ่าใช่เพราะว่าตอนนั้นเป็นของทิดมงยิง
ใช่
ไม่มีใครบังผมได้แล้วผมมองว่าถ้าถ้าทิดมงจะเล่นผมอะ
ใช่ เราต้องมีเหตุผล
อ่าอันนี้ผมรู้แล้วโอ้โหขอบคุณมากครับ เขาบอกว่าต้องสัมผัสก่อน
ใช่
อ่าอย่าเพิ่งตัดสินคน
ใช่
นะอ่ะแล้วผมจะเล่าให้ให้ทิดมงเล่าดีกว่าว่าทำไมผมถึงกลัวทิดมงเพราะว่าเหตุการณ์นั้นผมไปขึ้นหออีกแรกแอบข้างแล้วบอกเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูเข่าวะดิพอพอพอสั่งสั่งเราขัดหลังใช่ป่ะกูคิดในใจโอ้ยปีศาจแรงของกู เอ้าแต่เราคิดในใจว่าอ่ะโอเคเราผิดเรายอมรับผิดให้สามครั้งอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีระยะเข่าด้วย
อ่า ใช่
ถ้าเข่าแบบเล่นๆกันอ่ะก็คืออย่างเงี้ย
มันมันมันมีแค่นี้แค่นี้แค่นี้
อ่าแค่นี้ถูกป่ะ
อ่า
แต่ทิดมงถอยหลังนี่คือ
ถอยหลังรู้เลยว่า
แปลว่าอะไร
ยาว
แปลว่า
ยาวอยากให้รู้ว่าถ้าเกิดทำผิดมันคือต้องโดนแบบนี้
อ๋อ อ๋อผมเข้าใจแล้วผมเพิ่งเข้าใจเนี่ยอ่ะโอเค เราคิดใจว่าเฮียยาวถอยยาวงั้นเลยวะอ้าวผมก็เลยแอนปุ๊บทิดมงก็วิ่งมา
เนี่ยคือจรวด
อืม
เข้าอย่างเงี้ย
ครั้งแรกผมก็เด้งมาเลยใช่ปะผมเด้งมาปุ๊บเพราะว่ากติกาสถานพินิจเนี่ย
ใช่ สาม
สามทีห้าม บิด
ห้ามบิด
ห้ามเบี้ยว
ก้มได้
ห้ามกัน ห้ามก้มหน้า
อืม
นับใหม่
นับใหม่
ใช่ไหม
ใช
อ่่าแต่ผมไม่ไม่ผมเด้งเลยปุ๊บทีที่สอง
อ่ะก้าวมา เข้านี่
ผมก็หงายไปปุ๊บก็เด้งมาอีกปุ๊บเหลือทีเดียวทีเดียวเว้ยแต่ที่มงก็ให้หายใจให้ให้หายใจหายคอนะ
เหลือทีเดียว มันต้องช่วงเดี๋ยวถ้าเกิดเราต่อเนื่องไปอ่ะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรมาเราเดือดร้อน
อ่าให้หายใจหายคอก่อน อ่า อ่าที่มงก็เข้าใจอ่ะปุ๊บทีสาม
อ่ะ
ฮึบ
ที่สาม
คือเสียงแม่งออกมาเองนะที่มง
ใช่
มันออกมาเองเลยนะ
ใช่
เอออย่างนี้เลยนะ
ใช่
ทำให้ผมว่าเจอเหตุการณ์นั้นทำให้ผมกลัวทิดมงไปเลยว่าไอ้เหี้ยกูจะไม่โดนเขาอีกแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจป่ะแล้วผมคิดว่าผมอะวันนั้นอะถ้าทิดมงซ้ำผมอีกอะผมไม่ยอม
ใช่
รู้ได้ไง
คนเราอ่ะเราไม่ต้องโดนเองอ่ะเรารู้เราไม่ได้โจทย์กันคือว่าแค่ความผิด
เออ ครับ อืมใช่เพราะว่าไม่ได้ล้างช้อน
ใช่ป่ะ อ่าแค่ความผิดใช่ป่ะเราก็แค่สามดีกว่าสับกระเดือกมั้ย
อืมดีกว่า <laughs> ดีกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากใช่
อ่าดีดี ดีกว่าสับกระเดือกป่ะ เออ
ดีกว่าแต่คนอื่นเนี่ยไม่โดนอะไรผมไม่รู้แล้วเพราะว่าผมโดนแล้วปุ๊บผมก็ไป
ผมถามหน่อยว่าถ้าเกิดโดนเตะหลังเตะเตะหน้าอก
อืม
อายไหม
อาย
เออ เผื่อโค้กไปสร้างชื่อที่อื่น
อ๋อ
มันต้องมีนี่มา
อ๋ออันนี้มีเหตุผลเหรอที่ที่ทำกับผมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ทุกคนมีเหตุผลหมด
อ๋อ
ถ้าเกิดเราเตะไปอายไหม
เออ
เอ้ยไปเจอพวกพวกที่อยู่หอเดียวกันเนี่ยอายไหม
เออโดนเตะหลังมา
เอออายมาถามหน่อยถ้าเกิดไปเจอไอ้นี่โดนเตะเตะอยู่เลย
อ๋อเออว่ะนะ
อ่ะแค่ไม่ล้างช้อนไว้โค้กไม่ไม่ล้างช้อน
เออโดนที่มงเตะอยู่เลย
เออ
เออ
อายไหม
อายดิ
เออ
เออว่ะ
โดนจรวดยังไอ้เหี้ยเรา กำกึ่งได้
เออ
แก้ได้
เออ
หลีโดนแค่นี้ใช่ป่ะ
เอออ๋อเข้าใจแล้วแต่ตำรวจนี่คือว่าใครที่โดนตำรวจนี่มันคือว่าแม่งมึงต้องแม่งผ่านการฝึกฝนน่ะ
มันมีมันมีเก้าหนึ่งกับเก้าสองเก้าสาม
อ่ะ คืออะไรคืออะไร
เก้าอ่ะ
อ๋อ
นับถอยหลังไปเลย เก้าหนึ่งเก้าสอง
อ๋อเหรอ
อ่า
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
เก้าเก้าหนึ่งใกล้ตัว
เก้าหนึ่งอ่ะเก้าหนึ่งคือหยอกล้อหยอกล้อเล่นกันอ่ะน้องๆอ่ะน้องๆในบ้านอะไรเงี้ยมาไอ้บายหนึ่ง
อ่า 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 เก้าสองเริ่มเริ่มแล้วนะ
อ่ะเก้าสองคือระยะห่างเก้าหนึ่งตึงมีระยะหน่อย
อ่า อ่ามีเนี่ยเก้าสามไกลไหม
ถ้า เก้า เก้าสามเก้านี่คือหนึ่งสองสามแล้วปัง
อ่า
ขอบคุณครับ <laughs> อ่ะแล้วหลังจากนั้นคนอื่นโดนอะไรผมไม่รู้แล้วผมแค่ไปหายใจให้ออกแค่นั้นพอจบ
อ่า ใช่
อ่ะแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมว่ารู้สึกว่าเฮียคนหรือคนหรือปีศาจวะเพราะว่าอะไรมะไอ้ที่
ขาใหญ่บ้านไม่ตา
สั่งแอบข้าง
อืม
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้นี่คือใครแต่มันคือขาใหญ่มากไม่ตาเหรอ
ใช่
อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
คือสมัยเราใช่ไหมฐานเด็กเราต้องให้เกียรติกัน
ครับ ครับ
มึงไม่มียอดอะไรมา
อ่า
สั่งแอบข้างมึงต้องแอบเพราะมึงไม่มียอดมึงมาส่งมาใหม่เรารู้ว่ามันเป็นขาใหญ่เพราะมันตัดรองทรงมาเลย
อ่า อืม
เราบอกว่าแอบข้างเราก็นิ่มๆกับมันน่ะแต่เราเตรียมผ้าใบไว้แล้ว
อืม
ทีนี้โค้กเห็นแหละแอบข้าง
ครับ
ไอ้นั่นอยู่ท้ายท้ายบล็อก
อืม
มันก็ยืนเราก็ไม่ว่าอะไรแอบข้างสองแอบข้างสามเดินไปเลยทีแรกเลยยอดหน้าเลยถีบ
อ่า
เราก็ไม่กะอะไรหรอกเราก็แบบเฮ้ยคุยกับมันเฮ้ยต้องให้กูนะกูไม่จัดยอดมึงก็ดีแล้วใช่ไหมมันพูดอะไรมาไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดแล้วมึงทำไมหรืออะไรเนี่ย
เออ
ก็ยกยอดหน้าเลยอันนี้เป็นเรื่องเลย
เออ
แรกก็กระทืบกระทืบกระทืบพี่หายำยำยำเสร็จปุ๊บถังของร้อยลิตรหลังบล็อก
อ่า อ่าเนี่ยคือตอนนี้อันนี้คือท่ามกลางผู้คนเนี่ยคือรอบรอบคือแอบข้างกันหมด
ถังขยะ อ่า
ตอนนี้คือโชว์แล้ว
อ่า
ไอเนี่ยอยู่ตรงกลางหอเลยนะฮะอ่าพอย่ำย่ำทุกคนเห็นหมดว่าที่มงย่ำไอ้นั่นเละเละแล้วอ่ะยังไม่พอ
อ่า อ่าโชว์ละ อ่าอ่า ยังไม่พอ
ทำไปต่อ
ถังสองลิตรนะ
ถังสองร้อยลิตร
เคยเห็นเดอะฮักไหม
เดอะฮักอ่า
อ่า ยกถังทุ่มเลยตุ้มตุ้ม
พุ่ม
พอทุบมันร้อนเสร็จถังอยู่หัวมันโดดทั้งถังเลย
ไวนอเซเว่น
ไปนอนเซเว่นมา
โอเค
เช้ามาเกม
ถังเนี่ยถังต้องบอกว่าถังสังกะสีนะถูกไหมต้องบอกน้องๆถังสังกะสีนะครับไม่ใช่ถังพลาสติกนะ
ใช่ใช่ ใช่หลัง
ถังสังกะสีนะ
ถังสี
มันหลับไปแล้วไอ้นั่นอ่ะ
เป็นตายเท่ากันน่ะ
เป็นตายเท่ากันอ่ะ
อ่า
ก็คือเอาถังครอบไปอีกปุ้ม
อ่า
กระโดดไวน็อตเซเว่นเข้าไปอีกปังเพื่อให้มันเข้าถังไปเลยเหรอ
อ่าให้เข้าเข้าอยู่ในรูเก่าเลยนะ
โอ้ยทิดมงโหดเกินอ่ะ
ไม่ใช่เราไม่ได้โหดคืออารมณ์แม่งพาไป พยายามกั้นที่สุดแล้วอ่ะคือว่าโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วมึงทำไม
เออ เออ
ใช่ป่ะ
อ๋อมันมีคำนี้ขึ้นมา
อ่าแล้วมึงทำไม แล้วถามมันว่ามึงมาจากไหนบอกว่าไม่ตาเฮ้ยแต่ว่ามึงแม่งมียอดเนี่ย
เออ
เราคุยกับมันดีๆใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วบ้านอยู่แถวไหนแล้วถามมันนะ
ครับ
แล้วบอกแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมก็ได้เรื่อง
อ๋อแค่คำเดียวเนี่ยแล้วทำไม
เออแล้วทำไมดีนะปู่แฟรงค์ไม่อยู่ด้วย
เออเออวันนั้นนะปู่แฟงอยู่นะเรียบร้อยผมว่าตายเพราะทิดมงคนเดียวเนี่ยมันมันน่าตายแล้วนะ
ตาย โรงพยาบาลนอกรับอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไอ้นั่นน่ะโรงพยาบาลนอกรับแล้วเช้ามาก็นู่นน่ะไปตี
โดนตีเหรอ
โดนตี
โอ้โห
แค่โหลเดียวสายสามัญ
ครับ
พาไปตีบนห้องกลัวเราอาย
อืม อืม
กลัวเราอาย
แอบตีด้วย
แอบตี
อืม
แอบตีลูกศิษย์
แอบตีลูกศิษย์ทีสองที
สิบสองทีแต่ว่าคนในห้องมีนะห้องห้องเรียนเรามีนะ
อ่า ครับ
บอกที่หลังมึงจะทำเดี๋ยวแม่งเป็นไรมา เราเดือดร้อนใช่ป่ะแต่ถามนี้เดือดร้อนตัวเราก็เดือดร้อน
อืม ครับตีด้วยสอนไปด้วยอื
อ่า
ม
เพราะเขาเขาทำให้เราอยู่อย่างนั้นได้ใช่ไหมเราปรับตัวปรับตัวมีอีกเรื่องคือช่วงนั้นหนูปลาโกะ
อ่าหนูฮกซุน
อ่า
ปาโอรส
ใช่
โกะรอห้า
ใช่ อยู่อยู่ด้วยกัน
ยังไงฮะ ครับ
ก็อยู่แบบพี่แบบน้องทุกคน
อืม
ไม่มีไม่มีลำเอียง
ครับ
แม้แต่ยอดเข้ามาเรายังซื้อเลยนะ
เออเออถามว่ากูไม่ซื้อก็ได้นะ
อ่าอ่า
แต่กูยังซื้อเลยนะเออเพราะว่ากูทำไมเพราะอะไรทำไมถึงซื้อ
อ่า เพราะมันเข้ามาก็ลำบากอยู่แล้วเราไม่อยากไปนี่กับเขาแค่มันจ่ายยอดให้คนนู้นคนนี้เราก็โอ้โห
เออ เออ เอ อเกรงใจอ่ะใช่ไหม
เราเกรงใจเราโตแล้วอ่ะ
นี่อ่ะทิดมงแม่งเนี่ยถึงบอกว่าคนที่เขานับถือทิดมงก็เพราะอย่างนี้แหละ
บางทีอย่างที่ปาบอกอ่ะผมให้ตังค์ก่อนนะ
อืม
งานมาไม่ว่ากัน
เออ
เออ
นี่นะต้องบอกว่าทิดมงเนี่ยสมัยนั้นน่ะต้องบอกว่าจะเอาก็ได้ไม่จ่ายก็ได้
ใช่ ใช่
แต่กูไม่เอา
ไม่เอา
พวกกันสำคัญเสมอ แบ่งแบ่งกันไป
ได้
ก็คือว่ามึงไม่มีตังค์มาบอกกูกูให้ก่อนได้
ใช่ ได้
อ่ะวันนั้นเกิดอะไรขึ้นหนูปลาโกะ
นี่นี่ก็สายบู๊อยู่แล้วโก้ก็ไอ้หนูกับโก้
อ่า <laughs>
ป่ายังไม่เท่าไหร่ตัวดีไปแฝงเขาไปแฝงเขาไปเรื่อย
ครับ อ่า แฝงเขาคืออะไร
แฝงเรื่องมาเรื่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรเขาไม่รู้ แล้วดูดูมันเดินเนี่ยดูเสร็จไปเรื่อยมันเชิง
หนูเหรอเออ
ไปหาเรื่องเขา
หาเรื่องเขาอ่ะ
เดี๋ยวไปปล้นขนมเขากินมั้งอ่ะ
<laughs>
จ่ายจากยาได้จับคู่กันเลยนะ
ครับ
โกนี่ถ้าเกิดเดินสนามที่ไรเป็นเรื่องทุกที
อ่า
ไม่เตะเขาก็อะไรเขา
อ่า
มีตัวดีของมันอีก
ครับ
นี่แหละฮุกซุนเราเนี่ยแหละ
<laughs> ครับผม
ต่อยเขาไปเรื่อย
อืม
อืม
ก็คือสร้างปัญหางานการไม่ทำเอาแต่เรื่องมาหา
อืม อยู่กับเราอยู่กับเราไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่กันเองอ่ะ
อืม
เขาเด็ดโยเด็ดดวงโย
เออ เออ
แล้วมีดีมีเปิ้ลสกอร์อยู่ด้วยอ่ะ
โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่ยุ่งไม่ยอมใครเหมือนกัน
แล้ว อ่า
เออ
ไอเราเข้าได้หมดนะเปิ้ลตู่จี๊ดแล้วก็ตู่จี๊ดเขียว
อืม
ก็อยู่กันแบบไม่มีอะไรอยู่
ไม่มีอะไรแล้วเป็นไม่ของเราหมดแล้วนะเออ
อืม ใช่แล้วตอนนี้หนูก็อยู่อยู่เขาก็มีของเขาแล้วอ่ะใช่ป่ะอยู่อยู่กับพวกปลาพวกโกะ
ครับ เออ
เขาสบายของเขาแล้ว
ครับ
เราก็ไม่ต้องไป อะไรกับเขาแล้วใช่ป่ะ
ครับ
ยืนด้วยตัวเองแล้วเราก็
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ครับ
แต่คู่ดีผมไม่ได้แม่งแย่แย่
ยังไงอ่ะตอนนี้อ๋อแบงค์มันมีก็แย่อยู่อ่าแล้วสุดท้ายทิดมงก็ได้ปล่อย
พี่แฟรงค์ บ่อย
ปีพศ
น่าจะสามแปด
ปีสามแปดก็ปล่อยออกมาพ้นโทษออกมาสถานพินิจแล้วเป็นรอบสุดท้ายไหมหรือว่าออกมาแล้วทำ
ใช่ ไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อออกได้เมื่อไหร่
ไปทำอะไรอีกอะ
ก็ ไปทำร้ายร่างกายเขา
อ้าวไปทำเขาทำไมอ่ะเรื่องเกิดจากอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ปกติมีเรื่องกันธรรมดาเนี่ยแหละเขาเอาเรื่อง
อืม อืม
เราก็โดนไปแค่ทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายนิดหน่อยใช่ป่ะ
อ่า
ก็โดนมีใบแดงไง
โดน
ศาลเด็กมันไม่มีใบแดงอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม ครับ
มันก็มีแค่ใบเนี่ยพ้นโทษเราอ่ะใช่ป่ะ
อ่า ครับ
มันเป็นคดีเดิมๆอ่ะ
อ่าส่งตัวไปที่
พิเศษกรุงเทพ
พิเศษกรุงเทพทีนี้เข้าเรือนจำแล้ว
ใช่
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ยี่สิบกว่า
โอ้ยอ้ออ้อเลยนะ
โอ้โหกำลังเนียนเลยไปเจอรุ่นพี่พอดี
อ่า
รุ่นพี่เขาบอกว่าเออเดี๋ยวมึงอยู่เนี่ยแหละพอล็อกย้ายมาเขาขึ้นไปแดนแปดกักตาแดง
อืม
แดนแปดเป็นกักตาแดงอยู่ข้างบน
ครับ
เขาบอกดูแลตัวเองด้วยผมก็อยู่ของผมทีนี้เขามากรอกประวัติใช่ป่ะ
ครับ
กรอกประวัติว่าใครเสพย้ายก็กักตาแดงแดนแปดทีนี้เข้าทางเนี่ยสมหัว
อืม
ลูกพี่ลงกักลูกน้องขึ้นกัก
ครับ เออ
วันนี้ลงกักมาก็อยู่อยู่บ้านเดียวกันอูดใต้ไก่ใต้
ครับ
ก็เจอก็เราอยู่กับบ้านเราใช่ป่ะโอ้ยหวัง ที่ที่เราสอนเรามาว่าความเกย์ต้องอยู่ให้เป็น
ครับ
เดินให้เป็น
ครับ
เราเดินได้แล้วนี่เราก็ไปเรื่อยแล้วจับนู่นชนนี่จับนู่นชนนี่
แต่มีเรื่องราวทะเลาะวิวาทอะไรมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
มีเรื่อง
ก็ก็ก็แก้ๆของเราไป
เออ
แต่ใครอย่ามายุ่งกับเราใช่ไหมฮะแล้วอยู่กี่ปี
ใช่ อ่า จะตัดสินปล่อย
ตัดสินปล่อยอืมปล่อยออกมา
ใช่ แล้วก็ ออกมาสู้อุทธรณ์ชนะเออ
อ่าฮะแล้วอยู่ไปอยู่ทั้งหมดทั้งหมดกี่ปีอะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงปีโอ้โหความโชคดีนะ
ไม่ถึงปี อ่า
อ่าสู้ทอชนะ
สู้อุทธรณ์ชนะ
ครับก็ออกมาพ้นโทษออกมา
ใช่
อ่าแล้วไงเลิกไหมทีนี้
ไม่เลิก
อ่าเกิดอะไรขึ้นอีก
โดนจับอีกคดีข้อ
ก็แสดงว่าออกมาเนี่ยทิดมงอ่ะยังไม่ยังไม่เลิกใช้ว่างั้นเถอะ
ใช่ ยังเขาใช้เราก็ใช้อ่าก็โดนจับทั้งคู่
อ่า เออ
เราประกันออกมาไม่ถึงสองวันนึง
ครับ
ไปด้วยกันอีกไปโดนอีกข้อหนึ่ง
อืม
ประกันอีกเสร็จปุ๊บพอรอบสามโดนกันอีกอ่ะไม่ถึงอาทิตย์โดนอีก
เออ
สามข้อในเดือนเดียว
ถามก็
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยจ้า
เออ
แล้วซ้ายแล้วคนซ้ายเป็นไง
บอกแม่ไม่ต้องการแล้วกลัวกลัวครอบสี่
เออ เออ
บอกแม่ไม่ต้องการประกันแล้ว
เออ
ใช่ป่ะแล้วบอกแฟนไม่ต้องประกันแล้วเดี๋ยวจะมีรอบสี่แน่ใช่ป่ะเกิดยังไม่เลิกออกมานี่โดนรอบสี่แน่แต่เขาตายไปแล้ว
ครับอ๋อคนที่เป็นแฟนเราอะ
ไปแล้ว ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
คนเก่าอ่ะตายไปแล้ว
ครับ
ก็คือตัดมาสามปีสอง
กี่ข้อนะสาม
สามข้อไม่เข็ดหลาบฟ้องไม่เข็ดหลาบ
สามข้อ อืม สามปีสองก็ถูกส่งตัวไปที่เรือนจำ
บำบัด
บำบัดกลางพิเศษกรุงเทพครับแล้วไปอยู่ได้กี่เดือน
ใช่ อยู่ได้ไม่เท่าไหร่
ตัดสิน
สามปีหก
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 สามข้อสามข้อมาตัดซ้ำไหมนะถูกส่งไปที่
อ่า ยะบุรี
ธัญบุรี
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวธัญญะไม่ไหวเลย
อืมมันเป็นยังไงเล่าให้เล่าให้เล่าให้เห็นเห็นภาพเลย
โอ้ ผมเข้าวันแรกอ่ะแม่งโดนหลอกอ่ะต้มยำปลา
ต้มยำปลา
ปลาระเบิดนะ
อ่า
แม่งเจอปลากระเป้าด้วย ตักขึ้นมาแม่งปลาปลากระเป้าลอย โค้กเคยกินไหมล่ะเคยเจอไหม โอ้ ใครผ่านมา
อ๋อ แล้วมันปลาปลา
โอ้ร้องเลยโอ้โหเข้าไอ้พอบอเข้าแดนจำแนกมาแดนสี่มั้งไปเจอพวกเด็กสารเด็กเอกประดิษฐ์ธีระแล้วก็เด็กแถวบ้านอยู่ด้วยกัน
ครับ
ดิธีระที่ตีเขาก็เดือกแตกอะ
ครับ
สถานพินิจเนี่ยบอกไล่อะเฮ้ยมันอยู่กันใช่ป่ะแล้วก็เจอพวกของเด็กของเตย
อ่า
ก็ไม่มีอะไรก็อยู่อยู่ได้ใช่ป่ะอย่างว่าบุญบาปใจเราอยากเรียนแล้วอะ
อ่า
ไปจบม หกในคุก
เหรอ ทิดมงนี่เรารู้จักกันเนี่ยนะบอกว่าพวกเราเนี่ยคำว่าพวกเรานี่คือสมัยที่อยู่ด้วยกันอยู่ข้างในนะจะรู้จักดีเลยทิดมงใครจะเชื่อฮะว่าไปจบม
ใช่
หก ข้างในเรือนจำ
ใช่ ใช่
ก็คือไปเรียนต่อ
ไปเรียนต่อ
แล้วคิดได้ไงอะทำไมทำไมจิตใต้สำนึกเราเราถึงไม่ไปเรียน
ไม่ใช่อ่ะเราอยู่พิเศษเราก็โดนตีอ่ะเกก็เกฮะแต่เราไม่แค่ไม่มีเรื่องใช่ป่ะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็มีแต่เพื่อน
อ่า อืม อืม
แล้วจะเกเพื่ออะไร
ครับ
ใช่ป่ะอยู่ธัญญะแล้วก็อยู่สบายแล้วเราไม่ต้องทำอะไรรอปล่อยนั่นเอง
ครับ
ครอบรอบแรกแต่มันหนักหน่อยสามข้อ
อืม
ได้อภัย
อื
ได้ชั้นดี
มได้ฉันดีได้อภัยโทษ
อืมเออปล่อย
ปล่อย
ปล่อยจบม หกไปดี
โอ้โหจังหวะประจวบคีรีขันธ์ที่หายเลยนะ
อ่าโชคดีไหม
เออ นี่นะและนี่ก็คือเรื่องราวของ <laughs> ทิดมง มงคลชัยปทุมสิทธิ์นะซึ่งหลายๆคนเนี่ยในยุค เก้าสิบ ผมรู้ดีแน่นอนคนนี้สุดจริง และเป็นพี่ชายด้วยเป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งเพื่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะผมผมให้ทิดมงคนเดียวอยู่เรื่องจริงเลย
นี่ผมก็ให้โค้งมาเดียวนะปกติผมไม่มางานใครอยู่แล้ว
พี่ <laughs> พี่คือพี่ชายที่ผมแบบ <coughs> พูดถึงมากที่สุดเลยแล้วก็อีกคนนึงผมรอคือทิดแฟงปู่แฟงปู่แฟงนะครับก็ชดใช้กรรมอยู่อะไรอยู่นะก็เดี๋ยวเราก็รอรอมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาหาขาใหญ่ในยุคพี่อ่ะเอ่อมาออกกับกาลครั้งหนึ่ง
ใช่ผม นั่นแหละ
By โค้กซีโร่ให้เด็กๆมันรู้หน่อยว่าสมัยที่พวกพี่พวกทิศอ่ะทำโทษกันพวกมึงอ่ะทำโทษกันเนี่ยเป็นยังไงโอเคป่ะ
เออ ใช่
เออว่ามันโหดร้ายแค่ไหนเอาให้เด็กมันดูอ่ะแล้วตอนนี้บอกออกมาก็ไม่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 ไปไหนแล้ว
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตปกติ
อยู่กับลูกกับเมีย
ออกมามีครอบครัวแล้ว
มีแล้ว
ตอนนี้ทำงานอะไร
ก็รับเหมาก่อสร้างไง
นี่นะครับใครจะไปรู้ครับผมจากขาใหญ่ครับป้าสันเด็กออกมานะครับแล้วก็ไปจบ
มหก
ม หก ที่เรือนจำแล้วออกมาใช้ชีวิตกับครอบครัวแบบมีความสุขแล้วที่สำคัญอาชีพของเขาคือ
ใช่ ก่อสร้าง
ก่อสร้างเลี้ยงครอบครัวครับนี่นะน้องๆครับผมใครจะไปเชื่อครับอย่ามองคนที่ภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นให้ดูคนที่
ใจ
อ่ามีอะไรมีมีอะไรในใจไหมที่แบบว่าอยากจะบอกอยากจะอะไร
อยากบอกว่าโก๊ะต่อห้า
โก้รอห้าเหรอ
ใช่
อ่าบอกบอกบอกหน่อยว่า
น้องชายผม
อ่า
รักมาหาโค้กหรือให้โค้กไปหา ไปเยี่ยมดูที่บ้าน พี่ไม่ได้รังเกียจทุกคนเพื่อนคือเพื่อนพี่น้องคือพี่น้องแค่นี้
อ่าโอเคนะก็คือว่าทิดมงต้องการให้โก้เนี่ยมาอยู่ในช่องกาลครั้งหนึ่งมาเล่าเรื่องหน่อยแล้วก็แล้วก็ให้โก้อะไปดูมันก็ได้เพราะว่าทิดมงเนี่ยไปบ้านมาแล้ว
ใช่
ตอนนี้โก้รอห้าเป็นไง
ก็แย่
แย่อ่ะโค้กรับเรื่องเดี๋ยวโค้กจัดการให้เดี๋ยวโค้กจะไปหาโก้รอห้าโอเคป่ะ
ใช่
เอาล่ะฝากผลงานติดตามหน่อย Facebook อะไร
ตักสอนมาทุมสิทธิ์แค่นั้น
ศักดิ์สอนปทุมสิทธิ์ภาษาไทย
ใช่ ภาษาไทยใช่
แล้วก็มี TikTok ลูกด้วยชื่ออะไรนะ
ชานม
น้องชานมนี่เดี๋ยวปักไว้ด้วย TikTok น้องชานมนะครับผมลูกเขาที่แบบเก่งมากน่ารักมากโอเคครับผมอ่ะนะครับทางรายการเราก็อยากจะมอบแบบว่าทิดมงเขา ทำงานหนักทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างใช่ไหมอ่าทำงานหนักมาบางทีก็อยากจะนอนไวๆอะไรอย่างนี้ก็เอาแลบไนท์ดีกว่าแลบไนท์ครับตัวช่วยในการนอนหลับนี่นะต้องบอกว่ามอบไว้เป็น ที่ระทึกเอ้ยที่ระลึกนะครับให้กับทิดมงเราไปใช้ดูใช้ทานก็คือหนึ่งเม็ดสองเม็ดก็ได้นะครับถ้าธาตุแข็งหน่อยก็สองเม็ดแต่ถ้าแบบว่าอยากให้นอนแบบ ค่อยๆนอนก็เม็ดเดียวถ้าอยากนอนไวก็สองเม็ดเลยกินเหมือนแบบว่าเป็นวิตามินซีอ่ะกินไปปุ๊บแล้วเคี้ยวแล้วคืนได้เลยเราหลับสบายตื่นมาไม่ปวดหัวไม่วิงเวียนไม่อาเจียนไม่อะไรงั้นเลยไม่มีอาการใกล้เคียงอะไรทั้งสิ้น
ครับ
อ่ะคลิปนี้นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปที่สำคัญนะอย่าลืมกด Super Thanks ให้เราด้วยนะเพื่อให้มีรายการดีแบบนี้คุณภาพดีแบบนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณ มงคลชัยปทุมสิทธิ์หรือศักดิ์สอนปทุมสิทธิ์นะครับหรือทิดมง
ครับ ครับ
ที่มาร่วมรายการกับเรานะขอขอให้พี่มีแต่ความสุขความเจริญนะผมนะก็ขอให้สุขสมหวัง ดังปรารถนาครับพี่อ่ะแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอยสักแห่งความทรงจำของทิดมงสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่ะนะพร้อมแล้วครับผมรอยสักแรกเลยดีกว่าที่ทิดมงได้มารอยสักไหน
มังกรฝั่งนี้
มังกรฝั่งนี้เหรอ
ครับ
มังกรฝั่งนี้ได้มาจากไหนฮะได้มายังไง
สถานพินิจ
สถานพินิจ
แล้วก็นี่
ตัวแรกเลยไหมพันแขนอืม
ตัวแรก มังกรรุ่นเก่า
บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
บ้านกรุณา
บ้านมังกรเนี่ยบ้านไหน
บ้านกรุณา
บ้านกรุณาอ่ะแล้วก็อ่ะลุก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 เลยลุกเลย
มังกร
แล้วก็
มังกร
มังกรมังกรตัวนี้
บ้านกรุณา
บ้านกรุณาต้องบอกว่าสมัยก่อนสมัยพวกเรานะ คือขอให้มีเกล็ด
ใช่
ขอให้มีตัว
ใช่
หัวช่างแม่ง ก็คือมังกร
ใช่
รู้กัน
รู้กัน
ขาใหญ่ อ่าแล้วไงต่อ
ก็มาพวกไม้เลื้อย
อ่าไม้เลื้อย
ไม้เลื้อย
เออเป็นสมัยนั้นก็เรามีมังกรกับไม้เลื้อยสองอย่างใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าปุ๊บแล้วหลังจากนั้น
มาข้างหน้า
แผงหน้า
ข้างหน้า
ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
แล้วก็
มีปีศาจ
ปีศาจไหน
นี่ปีศาจ
แล้วก็มังกร
มังกร
มังกรนี่หนึ่งตัว
มีสอง
อ่านี่ตัวที่สองหัวอยู่ไหน
หัวอยู่นี่
หัวอยู่นี่อ่าหัวอยู่นี่ปุ๊บ อ่า ก็คือมังกรพันกวนอิมอ่ะอยู่กวนอิมอ่ะแล้วขาไล่มาขา
ใช่ ใช่ หลานี่มังกร
นี่ก็มังกร จะเอาไปทำไมเยอะแยะมังกรเพราะอะไร
อืมไม่รู้ชอบ
ชอบอ่ะโชว์หน่อยมังกรเอาแผลอันนี้มีแผลนะเพราะว่าที่มงประสบอุบัติเหตุใช่ไหมเออ
อ่า ใช่
คือมังกรมันอ่ามังกร
มังกรหน้าตรง
หน้าตรง
อืม
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยปีศาจตัวนี้แหละที่ทำผมอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
ไหนงอเข่าดูหน่อยงอเข่างอเข่า นี่ปีศาจโมเดิร์น
อืมหมดเลย
นี่แสงที่ไหนเนี่ย
นั่นแหละ
ถามที่นี่เหรออืมอ่ะข้างนี้
ช่วงนิยมใหม่
ข้างนี้ ข้างนี้ก็
ๆ
มังกร
มังกรเรื่อย
ก็รีวิวเนี่ยคือให้ดูเป็นรอยสักแห่งความทรงจำนะคือเราไม่ได้รีวิวความสวยงามนะครับมันมีที่มาที่ไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่อันเนี้ยมันคืออะไร
หน้าปีศาจหมดเลย
อ่ามันมีที่มาที่ไปไหม
ไม่มี
ไม่มี
อยากอยากอยากรู้
เสี้ยนเข็ม
เออเป็นเข็ม
อ่าแล้วเข่าเนี้ยคือ
เหมือนกันปีศาจเหมือนกัน
ปีศาจ อ่าโอเคไม่มีอะไรแล้วมีอักขระที่ไหนเนี่ยอักขระ
ไม่มีนะ ข้างนอกรู้สึกจะเป็น ของคนข้างในติดหลวงพ่อเปิ่น
ศิลปะเปิ่นอ๋อนี่มีพ่อแก่ด้วยนะครับพ่อแก่
อืม แต่พ่อแก่นี่มาจากหลวงพ่อเปิ่นนะเนี่ยคนบาป
ครับ เฮ้ยมันจะตรงอะไรคอนเซ็ปต์อะไรขนาดนั้นคนบาปนี่นี่คนบาป
คนบาป
เพราะอะไรคนบาปทำไมต้องสักคนบาปเพราะอะไรเพราะว่า
อืมแล้วเพราะเราบาป
อ๋อ
มันไม่มีมันไม่มี concept อะไรคือ
เออ
เราชอบคำนี้
ชอบอะไรกูก็สักนั้นอ่ะ
มันเป็นนิยามของคนบาป
อืม
ใช่ป่ะคนดีๆเขาไม่ทำกัน
ครับ อืม
ถูกป่ะ
เพราะเราเป็น
คนบาป
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ